สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว พ่อแม่นักศึกษาสาวปี 4 ถูกเบนซ์ชนดับ หันหน้าพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลังประกันไม่ยอมรับผิดชอบ 2.5 ล้าน วันที่ 21 พฤศจิกายน 2564 นางสมเร็จเกรัมอายุ 56 ปี นายสมชายเกรัมอายุ 56 ปี พ่อแม่ของน้องนางสาวพัชราภาหรือน้องหญิงเกรัมอายุ 21 ปี นักศึกษานิติศาสตร์ปี 4 มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ที่ถูกรถเบนซ์ชนจนเสียชีวิต ขณะขับรถจักรยานยนต์กลับบ้าน เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา บริเวณก่อนถึงทางกลับรถบ้านสองชั้น ตำบลสองชั้น อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ แต่บริษัทประกันไม่ยอมจ่ายเงินประกันค่าเยียวยาจำนวน 2.5 ล้านบาท ทั้งที่ศาลชี้ว่าคนขับรถประมาทฝ่ายเดียว และสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.สั่งให้บริษัทจ่ายเงินเยียวยาตามสัญญาของผู้เอาประกันภายใน 7 วัน นับตั้งแต่วันที่ 15 กันยายน 2564 แต่ยังไม่มีความคืบหน้า จนถึงขณะนี้รวม 7 เดือนตั้งแต่เกิดเหตุ เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความกังวลใจให้กับพ่อแม่ของน้องหญิงเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะได้สัญญากับลูกผ่านรูปภาพว่า ถ้าได้เงินมาแม่จะนำไปทำบุญให้ลูก ล่าสุดทั้งสองก็ได้จุดธูปกราบไหว้ศาลพระภูมิหน้าบ้าน เพื่ออยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลให้บริษัทประกันชดเชยค่าเยียวยา ในสิ่งที่ควรพึงมีพึงได้ตามสิทธิ์ ด้านนางเผือกเกรัมอายุ 73 ปีย่าของน้องหญิง เล่าด้วยความเศร้าว่าหลานเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน ช่วยงานพ่อแม่ทุกอย่าง ทั้งซักผ้า เลี้ยงวัว ขับรถไถนาช่วยพ่อ ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ที่ผ่านมาหลังจากหลานเสียชีวิต ตนฝันเห็นหลานกลับมาเอาเสื้อผ้าและบอกว่าจะไปแล้วนะ รู้สึกสงสารหลานที่อายุยังน้อย แต่ต้องมาจากไปก่อนวัยอันควร ทางทีมงาน TRNTV ก็ต้องขอแสดงความเสียใจไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ khaosod อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ